เปิดเรื่องย่อ มนต์รักนักพากย์ย้อนเวลากลับยุคมิตรชัยบัญชาบอกเล่าสี่ความฝันบนรถเร่ขายยา มนต์เสน่ห์การพากย์กลางแปลง Once Upon a Star มนต์รักนักพากย์ภาพยนตร์ที่จะชวนคุณขึ้นรถเร่ฉายหนังไปตามหาความฝันกับทีมนักพากย์ขายยาจากบริษัทโอสถเทพยดา ผลงานกำกับของอุ๋ยนนทรีนิมิบุตร โดย Netflix นำแสดงโดย เวียสุกลวัฒน์คณารส หนูนาหนึ่งธิดาโสพล ก้าวจิรายุละอองมณีและสามารถพยัคฆ์อรุณ เรื่องย่อมนต์รักนักพากย์ภาพยนตร์ของกลุ่มคนที่เต็มไปด้วยความฝัน มิตรภาพและการเดินทาง เรื่องราวการตามหาความฝันของหน่วยเร่ขายยาหน่วยที่ 18 ของบริษัทขายยาโอสถเทพยดาที่เรียกลูกค้าด้วยการฉายและพากย์หนังกลางแปลง พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายในยุคที่วงการภาพยนตร์มาถึงการเปลี่ยนผ่าน โดยที่ทั้งสี่ชีวิตในทีมต้องฝ่าฟันความท้าทายมากมายเพื่อมุ่งไปให้ถึงฝั่งฝัน โดยมีมิตรชัยบัญชาเป็นแรงบันดาลใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2513 ซึ่งเป็นยุคที่มิตรชัยบัญชากำลังโด่งดังอย่างสุดขีด จนขึ้นชื่อพระเอกตลอดกาลและยังผู้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในยุคนั้นหลายๆ ครั้งที่การตัดสินใจของคณะรถเร่ขายยาทั้งสี่คนนี้จะหันไปถามรูปภาพมิตรชัยบัญชา ซึ่งการเสียชีวิตของเขาก็ได้ส่งผลกระทบอันน่าโศกเศร้าต่อวงการภาพยนตร์ไทยในขณะนั้น รวมถึงรถเร่ขายยาและสมาชิกทุกคนบนรถคันนี้ด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงเสมือนการรำลึกถึงการจากไปของ มิตรชัยบัญชาในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ทางด้านของอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรผู้กำกับ กล่าวถึงการกำกับและการอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องมนต์รักนักพากย์ว่ามนต์รักนักพากย์เป็นเรื่องของการเดินทางความฝันความรักของคนกลุ่มหนึ่งที่เดินทางไปฉายหนังตามสถานที่ต่างๆโดยจะเล่าผ่านการผจญภัยระหว่างการเดินทางนั้นและการพยายามทำความฝันของแต่ละคนให้สำเร็จให้ได้ ผมเริ่มต้นจากการพูดคุยกับนักพากย์ตัวจริงซึ่งเล่าประสบการณ์การฉายหนังในยุคนั้นว่าเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นจึงถอดมาวิเคราะห์และเขียนเป็นบทภาพยนตร์ครับ ส่วนในแง่ของงานสร้าง ผมคิดว่าถ้าจะไปก็ต้องไปให้สุดพยายามจำลองบรรยากาศปีพ.ศ.
2513 กลับมาให้หมดไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางรถราต่างๆอุปกรณ์ประกอบฉากรวมถึงรถฉายหนังเร่ เราต้องศึกษาค้นคว้าให้ครบทั้งหมดรวมถึงจำลองบรรยากาศทุกอย่างให้ผู้ชมเห็นว่าปีพ.ศ. 2513 เป็นอย่างไร ในแง่ของการคัดเลือกนักแสดงภาพยนตร์ทุกๆเรื่องของผม ผมมีข้อแม้เพียงอย่างเดียวคือเราต้องเชื่อว่าเขาสามารถเป็นตัวละครนั้นๆได้ อย่างเรื่องนี้เวลาเราทำงานเขียนบทไปเรื่อยๆหน้านักแสดงก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมาเองทีละคนครับ เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกล่าวถึงการมารับบทนักพากย์เต็มตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องนี้ว่า ตั้งแต่ได้เห็นบทภาพยนตร์เรื่องมนต์รักนักพากย์ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ทันที เพราะนับเป็นครั้งแรกที่ได้รับบทเป็นนักพากย์ของหน่วยเร่ขายยาที่ต้องพากย์เสียงต่างๆถึง5เสียง ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการพากย์ในยุคสมัยก่อนที่มีการใช้คำรวมถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากยุคปัจจุบัน นอกจากนี้การพากย์หนังในหน่วยเร่ขายยายังต้องสลับกันระหว่างการขายยาและการฉายหนัง จึงต้องดึงดูดความสนใจจากคนดูด้วยการใช้ท่าทางและน้ำเสียงที่หลากหลายเพื่อให้คนดูรู้สึกสนุกและอยู่ กับหนังจนจบ